เปิดโปรไฟล์สาระตั้มไฮโซหนุ่มที่ถูกเชียร์ให้อินเลิฟแจ็คกี้ ทำเอาหลายๆคนแห่เชียร์คู่แจ็คกี้ชาครีนและสาระตั้มหรือว่าตั้มธนกรที่ก่อนหน้านี้สาวแจ็คกี้ชาครีนได้นำพวงมาลัยไปไหว้บีเมติกาให้ช่วยหาแฟนให้หลังจากที่ประสบความสำเร็จในคู่ของแก้มบุ๋มกับพี่พีทและล่าสุดนี้เองบีมาติกาก็ได้นัดแจ็คกี้พร้อมด้วยกลุ่มเพื่อนๆไปทานอาหารที่ร้านอาหารสุดหรูของสาระตั้มหรือตั้มธนกรแจ้งเร็วนักธุรกิจหมื่นล้านหนุ่มโสดโปรไฟล์ดีมาร่วมแจมอาหารมื้อนี้ด้วยอีกคนส่วนทางด้านแจ็คกี้ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารับประทานอาหารกับเหล่าพระแม่พระพ่อค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มสำหรับสาระตั้มหรือว่าตั้มณัฐกรแจ้งเร็วผู้บริหารหมู่บ้านนิชาดาธานีและยังเป็นเจ้าของร้านอาหารสุดแซ่บเวเบอร์แม้จะร่ำรวยระดับหมื่นล้านแต่ก็มีนิสัยเรียบง่ายไม่ถือตัวติดดินนิชดาธานีเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์อายุเกิน 30 ปีแห่งนี้ถือว่ายังล้ำสมัยอยู่มากทั้งการเป็นโครงการแรกๆในไทยที่สร้างเมืองขนาดย่อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลานถ้าพูดในภาษาปัจจุบันก็คือมี community ของตัวเองจากการไปเห็นชุมชนในต่างประเทศที่จัดสรรอย่างเป็นระเบียบไม่แออัดและที่อยู่อาศัยรอบๆมหาวิทยาลัยก็แสนสะดวกสังคมแวดล้อมที่นี่จึงมีทั้งเพื่อนบ้านหลากหลายเชื้อชาติมีทั้งโรงเรียนนานาชาติถึง 2 แห่ง มีซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร บริการด้านสุขภาพ พื้นที่สีเขียว ขนาดมหึมา พร้อมกับ facility ครบถ้วน โดยไม่ต้องออกไปจากหมู่บ้านเลย และได้รับรางวัลสาขา Best Lifestyle Develop วงเล็บ Housing จาก Dot Property Southeastern Asia Award 2020 ด้วยภายในโครงการนิชดาธานี มีบ้านและคอนโดรวมทั้งประมาณ 1,000 ยูนิต โดยมีอัตราการเช่ารวมทั้งสิ้น 80% ขายอีก 20% แบ่งเป็นจำนวนยูนิตได้แก่ ผู้ซื้อเพื่อพักอาศัย 200 ยูนิต ซื้อเพื่อลงทุน 400 ยูนิต โครงการถือครองเพื่อปล่อยเช่า 400 ยูนิต แบ่งเป็นบ้าน 210 หลัง และคอนโด 190 ยูนิต